ป่าผีสิงแห่งเขาเร้นลับ ท่ามกลางภูเขาสูงที่มีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี มีป่าลึกแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านขนานนามว่า ป่าเขาเร้นลับ ป่าแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยเรื่องเล่าขานถึงความน่ากลัวและสิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นภายใน ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกเกินกว่าขอบของป่า เพราะหลายคนที่หายเข้าไปในป่า กลับไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีกเลย บางว่าพวกเขาหายไปตลอดกาล บางก็เล่าว่ามีคนบางคนที่กลับมา แต่เปลี่ยนไปจนเหมือนไม่ใช่คนเดิม ตำนานของป่าแห่งนี้เริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ใกล้ขอบป่าหมู่บ้านนี้เคยมีชีวิตชีวา ผู้คนอาศัยอยู่อย่างสงบสุข และใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทว่าวันหนึ่ง ได้มีคณะสำรวจเดินทางมาจากเมืองใหญ่ พวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติโบราณที่ถูกซ่อนไว้ภายในป่าเขาเร้นลับ พวกเขาเชื่อว่า ป่าแห่งนี้เคยเป็นที่ซ่อนสมบัติของกษัตริย์โบราณที่หนีศึกสงคราม พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจป่า แม้ชาวบ้านจะเตือนถึงอันตรายที่แฝงอยู่ แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่น เมื่อคณะสำรวจเข้าป่าไป พวกเขาหายตัวไปนานหลายเดือน โดยไม่มีข่าวคราว จนชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า พวกเขาคงเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทว่าในคืนที่พายุฝนตกหนักที่สุดในรอบปี ชาวบ้านเห็นชายคนหนึ่ง เดินโซซัดโซเซออกมาจากป่า ร่างกายของเขาอ่อนแรง เหมือนเพิ่งผ่านการทรมานมานาน ใบหน้าของเขาซีดเผือด และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาถูกนำตัวไปยังหมู่บ้านเพื่อฟื้นฟูร่างกาย แต่เขาไม่เคยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าเลย เพียงแค่บอกว่า อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปเด็ดขาด แล้วก็เสียชีวิตในคืนถัดมา ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมหมู่บ้าน หลังจากนั้น ป่าเขาเร้นลับก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ชาวบ้านที่เคยเข้าไปหาของป่าก็เลิกรา ไม่มีใครกล้าเข้ามาในป่าอีกเลย มีเพียงเสียงเล่าขานถึงเงาของผู้คนที่เห็นในป่า และเสียงกระซิบแปลกๆที่ดังมาจากความมืดลึกภายใน ยิ่งเวลาผ่านไป ความกลัวและความลึกลับของป่าแห่งนี้ก็ยิ่งทวีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่ที่ชาวบ้านพากันหลีกเลี่ยง หลายปีผ่านไป มีนักวิจัยหนุ่มคน ที่ชื่อว่า อาคม สนใจเรื่องราวลึกลับของป่าเขาเร้นลับ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่หลงใหลในตำนานและเรื่องเล่าโบราณ เขาเชื่อว่าป่าแห่งนี้อาจมีความลับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจด้วยตัวเอง แม้ชาวบ้านจะพยายามห้ามปรามเขา แต่เขาก็ไม่ฟัง และออกเดินทางเข้าไปในป่าคนเดียว พร้อมกับอุปกรณ์แคมป์และกล้องบันทึกภาพ อาคมใช้เวลาช่วงกลางวันเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เขาผ่านต้นไม้ใหญ่ที่สูงเสียดฟ้า และทุ่งหญ้ารกทึบ เขารู้ว่าป่าแห่งนี้เหมือนมีชีวิต มันไม่เหมือนป่าทั่วไปที่เขาเคยสำรวจ เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาที่เขาตลอดเวลา ราวกับว่ามีบางสิ่งที่เฝ้ามองเขาจากมุมมืดที่ปกคลุมต้นไม้ แต่เขาไม่พบใครเลยในระยะสายตา มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน และเสียงใบไม้ที่ไหวไปมา เมื่อถึงเวลาเย็น เขาตั้งแคมป์ริมลำธารเล็กๆ ในป่าที่เงียบสงัด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้ม และความเงียบงันของป่าก็ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก ท่ามกลางความเงียบสงบนี้ เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลังของเขา เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆของคนหลายคนที่พูดซ้อนกัน เมื่อเขาหันไปมองก็ไม่พบใคร อาคมตัดสินใจบันทึกเสียงนั้นด้วยเครื่องบันทึกเสียงที่เขานำติดตัวมาด้วย และสิ่งที่เขาได้ยินในเทปบันทึกก็ทำให้เขาขนลุกไปทั่วทั้งร่าง เมื่อเปิดฟัง เขาได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น เสียงนั้นพูดซ้ำๆว่า อย่ามา กลับไป ทิ้งเราไว้ที่นี่ เขาพยายามหาแหล่งที่มาของเสียง แต่ว่ายิ่งเขาพยายามหาคำตอบ ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยความมืดที่ค่อยๆรุกคืบเข้ามา ในคืนนั้น เขาฝันประหลาด ฝันถึงผู้คนที่แต่งกายด้วยชุดโบราณ พวกนั้นมองมาที่เขาด้วยแววตาอ้อนวอน เหมือนกับต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเขา แต่เมื่อเขาพยายามเข้าไปใกล้ พวกนั้นก็กลับหายไปในความมืดเหมือนกับควันไฟ และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่กลางทุ่งหญ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่บริเวณแคมป์ที่เขาตั้งไว้เมื่อตอนเย็น อาคมพยายามหาทางกลับไปยังแคมป์ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่า เขาก็ยิ่งหลงทาง เส้นทางที่คุ้นเคยหายไปทั้งหมด ราวกับว่าป่ากำลังเปลี่ยนแปลงและหลอกลวงเขา เมื่อท้องฟ้ามืดลงอีกครั้ง เขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหาทางกลับไปได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจตั้งแคมป์และจุดไฟเพื่อป้องกันความหนาวเย็น แต่ไฟนั้นกลับดับลงอย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเป่าไฟของเขาให้ดับ กลางดึกคืนนั้น เขาตื่นขึ้นมาพบว่ามีเงาของคนยืนอยู่รอบตัวเขาหลายคน แต่พวกนั้นไม่ได้ขยับไปไหน เงาเหล่านั้นเพียงแค่ยืนมองเขาด้วยความเงียบสงัด เขาจึงพยายามถามว่า พวกเขาเป็นใคร และทำไมถึงมาที่นี่ ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบที่ทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั่วตัว อาคมพยายามตั้งสติและพยายามหนีออกจากที่นั่น แต่ทุกครั้งที่เขาวิ่ง เงานั้นก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าเขาเสมอ ราวกับว่าพวกมันสามารถเคลื่อนที่ผ่านความมืดได้รวดเร็วกว่าที่เขาจะหลบหนี ท่ามกลางความหวาดกลัวและความเหนื่อยล้า เขาก็ได้สะดุดล้มลงไปกับพื้น เมื่อเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่ามีใบหน้าของชายคนหนึ่ง ก้มลงมามองเขาอย่างใกล้ชิด ใบหน้านั้นซีดขาว เหมือนคนที่ไร้ชีวิต ดวงตาของเขากลวงโบ และริมฝีปากของเขาก็ขยับเบาๆว่า กลับไปซะ ในขณะที่เขากำลังจะหมดสติไป ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาจากมือของเงาเหล่านั้น ที่จับตัวเขาไว้ ราวกับว่าพยายามจะลากเขาลงสู่พื้นดิน ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนถูกดึงกลับมาสู่ความเป็นจริง เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่ริมขอบป่า ห่างจากหมู่บ้านที่เขาออกเดินทางมา ชาวบ้านที่พบเห็นเขาก็ได้พยายามช่วยเหลือเขากลับมาสู่หมู่บ้าน แต่ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความตื่นกลัว และไม่สามารถเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเขาเริ่มฟื้นจากสภาพช็อก อาคมจึงเล่าว่า ป่าแห่งนั้นเต็มไปด้วยวิญญาณของผู้คนที่ติดค้างอยู่ พวกเขาถูกผูกพันไว้กับป่า และไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เขาเชื่อว่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ในป่า อาจเป็นสิ่งที่ดึงดูดวิญญาณเหล่านี้ไว้ หลังจากเหตุการณ์นี้ อาคมก็ไม่เคยกลับเข้าไปในป่าเขาเร้นลับอีกเลย เขาได้ย้ายออกจากเมืองไปยังที่ห่างไกล และกลายเป็นคนที่พูดน้อย ไม่ยอมเล่าเรื่องราวให้ใครฟังอีก แต่ในบางคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิท เขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากขอบป่า เสียงที่คอยเตือนเขาว่า อย่ามาที่นี่อีก กลับไป เรื่องราวของป่าเขาเร้นลับยังคงถูกเล่าขานต่อไป แม้จะไม่มีใครกล้าเข้าไปท้าทายความลับของมันอีก แต่เสียงกระซิบจากความมืด และเงาของผู้ที่หายไปในป่า ยังคงทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง รู้สึกถึงความน่ากลัวที่แผ่กระจายออกมาจากต้นไม้สูง และเงาของป่า ที่ไร้ที่สิ้นสุด